พ่อ
อ๋อ <laughs> ปลาหิวข้าวไหมปันปัน ปันปันปลาหิวข้าวไหมลูก
หิว
หิวอ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
มากลูกเก่งมาก การให้อาหารปลานี่ก็ดีนะคะ เด็กๆเขาจะได้รู้จักให้นะคะ ค่ะสองคนพี่น้องนี่เขาจะรักกันดีค่ะ เขาจะรักกันดีเอาปลามันจะเอายายจะเอ๋มันก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันจะเอ๋ตรงไหนดีนะ
เก๋
จะเอ๋นะ จะเอ๋ <laughs> นะคะ
มันคือมัน
นั่นไงลูกมาอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูไม่คือโอ๊ยมาแล้วมาเร็วมาดีแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่ตรงนั้นแหละแต่อย่าจับมันนะลูกเดี๋ยวมันตกใจ เออ ใช่เห็นหางค่ะ
มันคือมัน
นั่นไงลูกมาอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูไม่คือโอ๊ยมาแล้วมาเร็วมาดีแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะปลาหิวข้าว
มาเข้าสู่ข้าวเหรอ
อ๋อปลาหิวข้าวลูกใช่ปลาหิวข้าว เออปลาหิวข้าว
พาพ่อไปเดี๋ยวค่ะ
นั่นมาละมาละนั่นจ๊ะเอ๋ปลาจ๊ะเอ๋นี่นี่
ไอเอ๋
นี่
กินข้าวแล้วไม่มี
อ๋อปลามากินข้าวแล้วปลามากินข้าวแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ค่ะ นี่มันมาหาเนี่ยปันปันเห็นไหมตัวนั้นมันมาหาปันปันแล้วนั่นน่ะ เอาปลามันต้นจะเอายายจะเอ๋มันก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันจะเอ๋ตรงไหนดีนะ
เก๋
จะเอ๋นะ จะเอ๋ <laughs> ตอน เย็นๆนะคะ ก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะ ให้เลยลูกเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ เอาสาดอาหารมาตรงนี้สาดอาหารตอน เย็นๆนะคะ ก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะ ให้เลยลูกเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ เอาสาดอาหารมาตรงนี้สาดอาหารจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ค่ะ นี่มันมาหาเนี่ยปันปันเห็นไหมตัวนั้นมันมาหาปันปันแล้วนั่นน่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ แต่อย่าจับมันนะลูกเดี๋ยวมันตกใจ เออ ใช่เห็นหางอ๋อ ปันปันเอาไม่ข้าวลงให้ปลาลูกมันอยู่บน ชื่อน้องมิลินกับน้องปันปัน แต่น้องมิลินเนี่ยเขาเข้าโรงเรียนแล้วเข้าเตรียมอนุบาล แต่น้องปันปันยังนะคะ ปันปันยัง2 ขวบ
น้อยกูน้อยกูน้อย
อ๋อ เออ
กูน้อย
อ๋อมีปลาตัวน้อยด้วยปลาตัวน้อยด้วยโอ้
ทำไม
<laughs> ฟังเขาคุยกันนะคะ
ข้าเขียวแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วของปันปันหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอพี่มิลินก่อนค่ะ พี่มิลินยังไม่เสร็จค่ะรอพี่มิลินก่อนค่ะ ค่ะรอพี่มิลินก่อนนะคะ
ทำไม
เปิดอีกแล้วเหรอ อ้าวจ๊ะเอ๋ปลาจ๊ะเอ๋ตรงนี้ตรงนี้
แต่เอ
ใช่ปลาซ่อนอยู่ใต้ใบบัวใช่ไหมคะปลาซ่อนอยู่ใต้ใบบัว
จุดตรงนี้เลย
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่เป็นประเทศเลย
จ๊ะเอ๋ <laughs> ปลามันซ่อนอยู่ใต้ใบบัว <laughs> ปลามัน
นี่หนูนี่หา
เป้งมึงเป้งนี่ ตัวแดงจ้อยอ่ะค่อยๆให้หนูให้อาหารตรงที่ว่างๆลูกเดี๋ยวปลาก็มากินลูกมาแล้วนู้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกปลามาละเนี่ย อ๋อเรียบร้อยแล้วของปันปันหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอพี่มิลินก่อนค่ะพี่มิลินยังไม่เสร็จค่ะรอพี่มิลินก่อนค่ะ ค่ะรอพี่มิลินก่อนนะคะ
นี่กูน้อยกูน้อยกูน้อย
อ๋อ
กูน้อย
อ๋อมีปลาตัวน้อยด้วยปลาตัวน้อยด้วยโอ้ <laughs> ฟังเขาคุยกันนะคะ มาตรงนี้สาดมาเร็ว สาดไปตรงนั้นสาดไป
ไปหิวข้าวเหรอ
ใช่ตอน เย็นๆนะคะก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะให้เลยลูกเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะเอาสาดอาหารมาตรงนี้สาดอาหารอ๋อ
กูน้อยกูน้อย กูน้อย
อ๋อมีปลาตัวน้อยด้วยปลาตัวน้อยด้วยโอ้ <laughs> ฟังเขาคุยกันนะคะ อ๋อเรียบร้อยแล้วของปันปันหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอพี่มิลินก่อนค่ะพี่มิลินยังไม่เสร็จค่ะรอพี่มิลินก่อนค่ะ ค่ะรอพี่มิลินก่อนนะคะ
นี่กู
มันหางมัน
หนูเฮหานี่เปิดให้ดูตาหน่อย
เปิดให้ดูหน่อยเหรอ
ตรงนี้น่ะ
อาจ้าเอจ้าเออาจ้าเอ
เอ
เป้งมึงเป้งนี่ ตัวแดงจ้อยอ่ะค่อยๆให้หนูให้อาหารตรงที่ว่างๆลูกเดี๋ยวปลาก็มากินลูกมาแล้วนู้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกปลามาละเนี่ย ตอน เย็นๆนะคะก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะให้เลยลูกเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะเอาสาดอาหารมาตรงนี้สาดอาหาร8 เดือนอยู่ยังเข้าไม่ได้หนูเห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นตัวปลาไหมคะมันปลาแดงๆเห็นไหมลูกกัน เดี๋ยวปลามันก็ไปแอบกินข้าวกันอ๋อ
กูน้อยกูน้อย กูน้อย
อ๋อมีปลาตัวน้อยด้วยปลาตัวน้อยด้วยโอ้ <laughs> ฟังเขาคุยกันนะคะ หนูตรงนั้นแหละ แต่อย่าจับมันนะลูกเดี๋ยวมันตกใจ ใช่เห็นหางเปิดอีกแล้วเหรอ อาจ้าเอ๋ปลาจ้าเอ๋ตรงนี้ตรงนี้8 เดือนอยู่ยังเข้าไม่ได้หนูเห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นตัวปลาไหมคะมันปลาแดงๆเห็นไหมลูกกัน เดี๋ยวปลามันก็ไปแอบกินข้าวกัน หนูเห็นแล้วนั่นไงตัวมันลูกนั้นปลาทองเห็นไหมเห็นปลาทองไหม ปลาทองตรงนั้นนี่เดี๋ยวยายเปิดให้ดูนี่ปลาทองเนี่ยปลาทองตัวชื่อน้องมิลินกับน้องปันปัน แต่น้องมิลินเนี่ยเขาเข้าโรงเรียนแล้วเข้าเตรียมอนุบาล แต่น้องปันปันยังนะคะปันปันยัง2 ขวบเก่งมากลูกเก่งมาก การให้อาหารปลานี่ก็ดีนะคะเด็กๆเขาจะได้รู้จักให้นะคะ ค่ะสองคนพี่น้องนี่เขาจะรักกันดีค่ะเขาจะรักกันดีตอน เย็นๆนะคะ ก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะ ให้เลยลูกเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ เอาสาดอาหารมาตรงนี้สาดอาหารมาตรงนี้สาดมาเร็ว สาดไปตรงนี้สาดไป
ไปหิวข้าวเหรอ
ใช่มาตรงนี้สาดมาเร็ว สาดไปตรงนี้สาดไป
ไปหิวข้าวเหรอ
ใช่ปลาหิวข้าว
ปลา มาโคหิวข้าวเหรอ
อ๋อปลาหิวข้าวลูกใช่ปลาหิวข้าว ปลาหิวข้าว
ถ้าโคไปหิวข้าว
เป้งมึงเป้งนี่ ตัวแดงจ้อยอ่ะค่อยๆให้หนูให้อาหารตรงที่ว่างๆลูกเดี๋ยวปลาก็มากินลูกมาแล้วนู้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกปลามาละเนี่ย
พ่อ
อ๋อ <laughs> ปลาหิวข้าวไหมปันปัน ปันปันปลาหิวข้าวไหมลูก
หิว
หิวอ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
เบบอลปลาขึ้นมากินไม่ได้
นี่หนูนี่ตัวมัน
ตัวมันใช่ตัวมัน
ตัวมันหนูนี่
ค่ะค่ะ
หนูเห็นแล้ว
เก็บใบบัวแรงลูกเดี๋ยวใบบัวขาดลูกทำเบาๆเดี๋ยวใบบัวตกใจนี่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 ปลาจะตกใจก็ต้องทำเบาๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวปลาตกใจโอเคไหมคะมาตรงนี้สาดมาเร็ว สาดไปตรงนี้สาดไป
ไปหิวข้าวเหรอ
ใช่มาตรงนี้สาดมาเร็ว สาดไปตรงนี้สาดไป
ไปหิวข้าวเหรอ
ใช่ ตอน เย็นๆนะคะ ก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะ ให้เลยลูกเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ เอาสาดอาหารมาตรงนี้สาดอาหาร เปิดอีกแล้วเหรอ เอาจ้าเอ๋ปลาจ้าเอ๋ตรงนี้ตรงนี้ เบาๆเบาๆเปิดเบาๆอย่าเปิดแรงหน่อยเปิดเบาๆค่ะเปิดเบาๆเดี๋ยวปลาตกใจ เดี๋ยวปลาตกใจลูกโอเคโอเคค่อยๆให้นะลูกหนูอย่าเอาปลามาซ่อนเอายายจ้าเอ๋มันก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันจะเอ๋ตรงไหนดีนะ จ้าเอ๋นะ จ้าเอ๋ <laughs> เปิดอีกแล้วเหรอเอาจ้าเอ๋ปลาจ้าเอ๋ตรงนี้ตรงนี้ เป้งมึงเป้งนี่ ตัวแดงจ้อยอ่ะค่อยๆให้หนูให้อาหารตรงที่ว่างๆลูกเดี๋ยวปลาก็มากินลูกมาแล้วนู้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกปลามาละเนี่ย มาละมาละ จ้าเอ๋ปลาจ้าเอ๋นี่นี่
นี่กินข้าวแล้วไม่มี
อ๋อปลามากินข้าวแล้วปลามากินข้าวแล้ว เป้งมึงเป้งนี่ ตัวแดงจ้อยอ่ะค่อยๆให้หนูให้อาหารตรงที่ว่างๆลูกเดี๋ยวปลาก็มากินลูกมาแล้วนู้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกปลามาละเนี่ยปลาหิวข้าว
ปลา มาโคหิวข้าวเหรอ
อ๋อปลาหิวข้าวลูกใช่ปลาหิวข้าว ปลาหิวข้าว
ถ้าโคไปหิวข้าว
ใบบัวแรงลูกเดี๋ยวใบบัวขาดลูกทำเบาๆเดี๋ยวใบบัวตกใจนี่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 ปลาจะตกใจก็ต้องทำเบาๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวปลาตกใจโอเคไหมคะ นั่นมาละมาละ จ้าเอ๋ปลาจ้าเอ๋นี่นี่
นี่กินข้าวแล้วไม่มี
อ๋อปลามากินข้าวแล้วปลามากินข้าวแล้ว8 เดือนอยู่ยังเข้าไม่ได้หนูเห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นตัวปลาไหมคะนั่นปลาแดงๆเห็นไหมลูกนั่น เดี๋ยวปลามันก็ไปแอบกินข้าวกันมากลูกเก่งมาก การให้อาหารปลานี่ก็ดีนะคะ เด็กๆเขาจะได้รู้จักให้นะคะ ค่ะสองคนพี่น้องนี่เขาจะรักกันดีค่ะ เขาจะรักกันดีเป้งมึงเป้งนี่ ตัวแดงจ้อยอ่ะค่อยๆให้หนูให้อาหารตรงที่ว่างๆลูกเดี๋ยวปลาก็มากินลูกมาแล้วนู้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกปลามาละเนี่ยมากลูกเก่งมาก การให้อาหารปลานี่ก็ดีนะคะ เด็กๆเขาจะได้รู้จักให้นะคะ ค่ะสองคนพี่น้องนี่เขาจะรักกันดีค่ะ เขาจะรักกันดี
ดูสิ
ใช่ปลาซ่อนอยู่ใต้ใบบัวใช่ไหมคะปลาซ่อนอยู่ใต้ใบบัว
อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่ไปประเทศเลย
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ค่ะ นี่มันมาหาเนี่ยปันปันเห็นไหมตัวนั้นมันมาหาปันปันแล้วนะ